ครับคิจานี่
แหมวนออกไปข้างๆครับดาวพระศุกร์ครับใช้หมัดแย็บครับ ผนวกกับลูกถีบ โอ้โห
โอ้ย โอ้โห
แต่ว่าไม่ฟังเสียงนะครับคีจานี่ครับ
สัญญาณเตือนมาแล้วครับดาวพระศุกร์
เข้ามายังไงครับไล่แขนกอดแขน
สิทธิ์มนชัยนี่เป็นหนึ่งในค่ายมวยต้นตำรับของการต่อยแบบเจาะยางขว้างกระจกเลยนะครับแต่ดาวพระศุกร์นี่ออกแนวแข้งฝีมือครับ
Original แล้วก็นันเน่เลยครับพรเสน่ห์สิทธิ์มนชัยเลยครับ
ครับ จะหมุนครับคิจานี่ ยิ้มเขินเลยครับ
พยายามเข้ามาไล่แขนแล้วครับคีจานี่ครับ
โอ้คิจานี่ครับอยู่ เอฟ เอ Group ครับ น่าจะซ้อมเข่ามาเป็นอย่างดีเลยครับ
โอ้พยายามใช้หมัดขวาครับเน้นไปก่อนครับคีจานี่ครับก่อนที่จะไปคลุกวงใน
โอ้
แต่
เด้งตีสู้ครับดาวพระศุกร์โอ้มีศอกด้วยคิจานี่
แต่ดาวดาวพระศุกร์นี่ไม่กลัวเลยครับวงในครับขอให้บอก ถีบซ้ายนำไว้ ดูป้ายหน้าดูป้ายหน้า โอ้โหแบบนี้รถเมล์ไม่จอดครับ
โอ้ น่ากลัวเลยครับคิจานี่
มีหมัดนำไปก่อนนะครับก่อนที่จะไปคลุกวงในนะครับคีจานี่
โอ้โหพี่โยธินก็โบกอยู่ครับโยธิน เอฟ เอ Group ครับบอกคิจานี่ล็อกสิ
โอ้โหซ้ายตัดลำตัวมาแล้วครับเข่าซ้ายมา โอ้ยโดนศอกครับดาวพระศุกร์ครับมัวระวังเข่า
โอ้ย โอ้ หลากหลายจริงๆครับคิจานี่ โอ้เมาหรือเปล่าครับดาวพระศุกร์
โอ้โหโดนซ้ายโดนซ้ายเยอะไปยังไงครับดาวพระศุกร์ครับ
เมาหรือเปล่าครับโอ้ยมีอาการ
โอ้โหต้องยื้อต้องยื้อ ฉุดไว้ก่อนครับดาวพระศุกร์ครับเจอไปชุดใหญ่ครับ
โอ้บุกหนักจริงครับคิจานี่
เข้ามาป้ายหน้านะครับแทง
โอ้เอายังไงดีครับดาวพระศุกร์ปิดบนโดนล่างปิดล่างโดนบนครับ โอ้ยศอก
โอ้มีสุดครับเจอศอกมีสุดแต่ว่าลูกนี้อาศัยเหลี่ยมครับ โอ้ดูแล้วโมเมนตัมความมั่นใจนี้น่าจะอยู่ทางคีจานี่ไอซ์เลยครับ
โอ้แกตั้งกำแพงบังเป็นด้วยนะครับคิจานี่ครับโอ้ วงในนี้ถือว่าแกร่งเลยครับ
แต่ต่อยลำตัวดีครับดาวพระศุกร์แต่ว่าโอ้โหโดนแล้วก็เฉยๆครับ ปล้ำพลิกล้มลงไปแหมยังยิ้มครับ บอกว่าพลิกมาครับยังมีแรงเหลือเฟือ โอ้ต่อยทองนี่ไม่มีสะดุ้งเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บจัดระเบียบหน่อยครับคิจานี่บอกขอเวลาสักครู่ครับ
อ่ะลุยกันต่อครับแข้งซ้ายไปครับแข้งหน้า ต้องกลับมาอยู่ในเกมของตัวเองให้ได้เลยครับดาวพระศุกร์ครับ
เนี่ยครับออกแข้ง สกัดคิจานี่เอาไว้โอ้ยโดนศอก
โอ้แล้วด้วยความเป็นมือของคีจานี่เลยครับ ลูกแก้วลูกการมาเลยครับหมัดซ้ายลำตัว
โอ้ ย
หนึ่งสองเข้าเต็มเต็มหน้า
โอ้ย ยังไงครับดาวพระศุกร์ โอ้ต้องกอดไว้ก่อนครับ
โอ้โหยิ่งต่อยยิ่งน่าหนักใจเลยครับดาวพระศุกร์ครับ
โอ้ขณะที่คิจานี่ยิ่งต่อยยิ่งตัวใหญ่ครับ
ต่อยได้ทำได้มันก็ได้ใจเลยครับแบบนี้ เข้าไปซ้ายโอ้โหขวาไม่ถึง โอ้นอกในตอนนี้ต้องบอกว่าวิบวับวิบวับเลยครับคีจานี่ ทำได้ดีเลย แต่แข้งซ้ายก็ยังไม่เข้าครับ กลับกลายเป็นว่าตอนนี้ทำอะไรนี่โอ้โหไม่ค่อยจะสะเทือนเลยนะครับดาวพระศุกร์จิ้มลำตัวก็ไม่สะเทือน
โอ้โดนแล้วเด้งกลับไปหาครับคิจานี่โอ้มีหักศอกอีกอ้าวอีกที
เอาเอาซึมครับโอ้โหเจอศอกซ้าย
โอ้ยังไงครับดาวพระศุกร์ไหวไหม
โอ้สถานการณ์แย่ครับสถานการณ์แย่เหลือเกินครับตอนนี้ อ่ะรวบรวมสติรวบรวมสมาธิกันอีกครั้งหนึ่งครับสู้ต่อ โอ้โหวันนี้มาดีครับคีจานี่ไอต้องรวบต้องกอดครับ
โอ้กอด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 ครับดาวพระศุกร์บอกกอดก่อนกอดก่อนใจเย็นครับ
ต้องยื้อเวลาครับต้องยื้อเวลาไปให้ถึงที่สุดเลยครับ
โอ้โหใช้ได้ดีทั้งศอกและเข่าเลยนะครับสำหรับคิจานี่ครับ โอ้ค้ำค้ำค้ำ
โอ้โหอย่ายืนนิ่งครับอย่ายืนนิ่ง โอ้ดูครับจังหวะนี้มันขาดเกินเกินหมดเลยครับดาวพระศุกร์อ้าวได้ซ้ายครับ
โอ้แข้งหายไปไหนครับดาวพระศุกร์ ต้องต้องระวังครับไล่แขน
โอ้โห เข้ามาครับแข้งซ้ายโอ้โหเตะไม่สะเทือนเลยครับเตะหลุดอีก ตอนนี้ออกมาในเกมตั้งรับแล้วครับคีจานี่ไม่มีความจำเป็นอะไรต้องเร่งเลยละครับ
ดาวพระศุกร์สิครับโอ้ โอ้ไล่แขนก็ไล่แขนดีครับคิจานี่ โอ้โหเรียนมาแบบไหนนี่ทำได้แบบนั้นเลยครับ อ่ะแข้งซ้ายเบิ้ลไปครับดาวพระศุกร์ ยังไม่จบครับ
แต่เขายังพยายามครับดาวพระศุกร์ครับโอ้เจอศอกอีกแล้ว
ถึงก็ต้องผวากอดเลยครับ
โอ้วันนี้เตรียมศอกมาแก้ทางมวยอย่างดีเลยครับคีจานี่ไอ
ปัญหาเดียวของแกวันนี้ครับคิจานี่ก็คือกางเกงนั่นแหละครับ ต้องขยับอยู่เรื่อยครับ
ต้องเดินกดดันให้ได้เลยครับดาวพระศุกร์ครับแทงซ้ายไปยังติดบัง ขยับไปยังไงครับ จะออกซ้ายโอ้โหมันไม่มีจังหวะครับอ้าวลูกนี้ได้ดีครับ ไต่ไปที่พับใน
โอ้เบิ้ลแข้งได้ครับ อืม <laughs> ระยะประชิดแกก็จะพยายามจะงัดศอกครับคิจานี่อาหารไปมองที่มุมเอาไงดีครับ
ที่มุมก็น่าจะบอกให้พอแล้วครับให้คุมไว้ครับ ไม่ต้องเร่งอะไรมากมาย เข้าไปไล่แขนเข้าไปกด ก็เรียนบทครับ ลูกรับลูกรุก
อ้าวอ้าว ไม่หยุดแล้วครับ คิจานี่กะเอาถึงน็อกเลยหรือเปล่าครับ เอาแล้วครับ <laughs> ขอสงบศึกแต่ดาวพระศุกร์ไม่แตะด้วยครับ
พอแล้วครับ แต่หลุดแต่ว่ายังดึงตัวหลบได้
แหมก็ยิ้มน่ารักจริงๆครับคิจานี่ครับ
โอ้โหหมัดขวาเต็มๆครับ แต่ก็ได้หมัดเดียวพอแล้วล่ะ
แล้วก็เป็นคิจานี่ไอซ์ครับหนุ่มจากสหรัฐอเมริกาครับโอ้ชนะคะแนนไปแบบสุดมันครับ